สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะมุกตาพาเพลินนะคะ อ่าขอบคุณค่ะคุณแม่นะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกับโอ้สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ยากยากยากยอ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
อ่ะหาลำนะคะตอน
เอ๋ยกกอกเฮานอละเมนทินนี้กกตูมดงลูกเอ๋ย
เอ้า
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละเมนลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขเป็นผู้ทานเงินล้านนั่นละเมนล้นติ่งรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำ
สวัสดีคุณนิชานะคะคุณนิชา สวัสดีค่ะ
นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวัสดีพี่โซดาค่ะ น่าจะมีรอบเดียวเนาะนะคะ เพราะสองรอบนี่คงไม่โอเคเนาะ นะคะ เพราะว่า อ่า อ่าอาวุโสโอเคอยู่แล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวเป็นลมได้นะคะเนี่ย กำลังใจสู้ๆ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณวิรุธนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รอบเดียวนะคะ เราช่วงนี้ละค่ะนะคะ ใครพี่เมฆ พี่เมฆไม่มาหรือใครไม่มา น่าจะเป็น เอฟ ซี นะคะนั่งตรงนี้นอนค่ะตรงนี้ก็เหมามาขามแล้วค่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวลุงต่อจะกินตับเด็กนะ ตอนนี้ กำลังคิดค่าตัวอยู่นะคะ ร้อนค่ะป้าโส ร้อนร้อนมากๆ นะคะที่คิดค่าตัวกันอยู่เนาะนะคะ อันนี้ เอฟ ซี มาลำแก้บนนะคะ ค่ะเพิ่นขอพรเนาะนะคะ สมใจเอ่อ สมเอ่อดังใจหวังนะคะก็เลยมานะคะแก้บนนะคะ ฟ้ากระร้อนทาแป้งก็ไม่ติดหน้า ไม่ทาเลยค่ะเอว ทาแป้งฝุ่นนะคะจะได้ไม่เป็นคราบ แต่ถ้าเราทาแป้งแป้งพับเนาะนะคะฤดูร้อนอ่ะ ไม่ขอแนะนำนะคะ นอกจากแป้งของอ่ะดารานะแป้งอะไรเนาะนะคะโอ้พอแล้วนะสิไปขาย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 ของเพิ่นอีกแล้วนะ ค่ะอยากบอกว่ายี่ห้อนั้นแบบใช้ดีจริงๆค่ะ อันนี้นางรำมาเยอะนะคะนี่ยังตกลงกันไม่ได้นะ อ๋อ เอาอย่างว่าสิเอตากแห้งพี่โส เอตากแห้งนะคะตากแห้งอันพอมันหลายตัวอยู่ได้ไม่ได้หน่อยนะคะเยอะเลยนะคะ จะตากแห้งไว้กินกับส้มตำเลยค่ะทอดกรอบๆเนาะนะคะ ยำกรุบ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 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ